เอาละครับก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะกับช่อง NICE EZ Gaming นะครับในวันนี้เนี่ยเราก็มาอยู่ในเกม Summoners War Chronicles กันอีกแล้วใช่ไหมในส่วนของหัวข้อคลิปวันนี้นะครับผมต้องบอกเลยว่าผู้เล่นมือใหม่เนี่ยไม่ควรพลาดแน่นอนนะครับใครเนี่ยที่ไม่รู้วิธีในการดันพลังนะแล้วก็พลาดในเรื่องของระบบนี้ไปนะครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะมาคุยเรื่องระบบนี้กันให้ละเอียดกันเลยเนาะก่อนมาชมคลิปนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ขอแนะนำร้าน Easycard ร้านรับเติมเกมมือถือราคาถูกสะดวกปลอดภัย การันตีเนี่ยไม่มี refund แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดูดันแบบไม่เกรงใจใครด้วยสำหรับคนที่สนใจอยากเติมเงินราคาถูกแบบนี้นะ กดที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมาคุยในส่วนของ Account Level นะครับ เรื่องที่ผมบอกไปอันนี้เนี่ยมาดูกันซิว่า Account Level เนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับที่ทำให้ค่าพลังของเราเนี่ยเพิ่มมากขึ้นในช่วงแรก หรือแม้กระทั่งช่วงท้ายๆแล้วนะครับที่ปั้นตัวรองกันแล้วเนาะเรามาดูในส่วนของ Account Skill กันดีกว่านะครับ Account Skill เนี่ยจะแบ่งออกมาเป็นทั้งหมด สี่ เซตด้วยกันนะครับผม เรามาดูในส่วนของฝั่งสีม่วงกันก่อน ของสีม่วงเนี่ยจะเป็น damage สาย Summoner นะ Summoner ก็คือพวกคลีฟ คีน่า แล้วก็ออเบียนะครับ ตัวที่เราเล่นกันนั่นแหละ เป็นตัวที่ยืนพื้นเลย ก็จะมีในส่วนของ damage นะครับ เอ ที เค เพิ่มขึ้น สามสิบห้า มีแบบเป็นเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับ สี่จุดศูนย์ อย่างเงี้ย มันจะเขียนบอกเลยนะว่าเราอัพไปตรงไหนได้บ้างนะครับ เนี่ยดูตรงนี้ก็จะมี cri damage นะ ใครที่เป็นสาย cri อยากได้ตัวที่เป็นแบบว่ามี monster ที่เป็น assassin นะครับ หรือว่าเป็นออเบียอย่างเงี้ย เน้นสาย cri นะครับ มาอัพตรงนี้ได้เลยนะ มันก็จะมาสุดอยู่ที่ตรงใหญ่ๆตรงนี้นะครับ วง cri damage ตรงนี้เลย คืออัดแน่นไปด้วย cri ทั้งนั้นเลยนะ ส่วนใครที่อยากจะเป็นสาย cooldown skill ไวๆ หรือว่าแบบกดโจมตี หรือกด support ให้เพื่อนไวๆเนี่ย ก็น่าจะเป็นสายคีน่านะ คีน่าเนี่ยแนะนำให้อัพ skill cooldown ตรงนี้เยอะๆ น่าจะดีกว่านะครับผม พออัพมาถึงตรงนี้นะครับ ในช่วงทางผ่านของมันเนี่ยเห็นไหมมันจะมี เอ ที เค เพิ่มขึ้นให้ด้วย มี Recovery ด้วยนะครับ ซึ่งทางผ่านเนี่ยมันให้ เอ ที เค กับทางด้านของเลือดแล้วก็ Recovery ได้เยอะพออยู่แล้วนะ เลือกอัพเส้นที่มันตรงไปก่อนนะครับ ให้มันไปถึงอันสุดท้ายก่อน แล้วเราค่อยมาอัพแยกแบบนี้ก็ได้นะ ต่อมามาอยู่ในฝั่งของขวาบนกันบ้าง ขวาบนเนี่ยสีฟ้าตรงนี้ก็แน่นอนอยู่แล้วครับ ฝั่งนี้ไปโจมตีใช่ไหม ตรงนี้ก็จะเป็นทางด้านของการป้องกันบ้างนะครับ การป้องกันก็จะมีหลากหลายเลยนะครับ มีทางด้านของเลือดด้วย เพิ่ม เอช พี ด้วยนะ เรามาดูส่วนของฝั่งตรงนี้ก่อนนะครับ ตรงนี้ขึ้นมา แปดจุดศูนย์ เห็นไหม จะเป็นการเพิ่มค่า def มันจะเขียนบอกเลยนะครับว่าเป็นเปอร์เซ็นต์หรือว่าเป็นตัวเลขเลยนะครับ ตรงนี้เป็นตัวเลขให้มา สามสิบห้า ตรงนี้ก็เป็นแบบเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับผม แต่ระยะเวลาทางผ่านเนี่ยมันก็จะมีบอกไปถึงสุดท้ายแล้วนะว่ามันเพิ่มอะไรบ้างนะ มีแบบ ดี เอ็ม จี Taken ด้วยนะครับผม แล้วก็มีทางด้านของ Summoner เอช พี ด้วย เราก็จะได้ เอช พี ที่มากขึ้นด้วยนะ แล้วก็ไปถึง Crit Rate ด้วยนะครับผม อันนี้ก็ดีเหมือนกัน เพราะว่าทางผ่านของมันเนี่ยก็จะมีนี่แหละครับ เห็นไหม Crit Damage Taken บ้าง Crit Damage โอ้โห มีหลายช่องทางเลยครับ มีเพิ่ม def แค่สองอันนะ แล้วก็ยาวไปยัง Crit Damage แล้วก็บวก Crit Rate ให้ด้วยถึงขั้นสุดท้ายเลย ใครที่ชอบสาย cri ก็อัพพวกนี้ไปได้เลยครับ ถัดมาอยู่ที่ข้างล่างกันบ้าง ข้างล่างเนี่ยสีเขียวๆเนี่ย อันนี้จะเป็นเกี่ยวกับของ monster แล้วนะครับผม ของ monster เนี่ยก็มีอยู่หลักๆด้วยกันทั้งหมดเนี่ยสองอย่างนะครับ ก็จะเป็นทางด้านของการโจมตีแล้วก็ป้องกันเหมือนกันเลย เรามาดูส่วนของอันแรกบ้าง อันแรกเนี่ยจะเป็นการเพิ่ม เอ ซี ซี นะครับ หกจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ คือต้องอัพตรงนี้ขึ้นหัวก่อนนะ ถึงจะดันตรงอื่นไปได้นะครับผม แล้วก็จะมี Monster เอ ที เค เนี่ยมันจะมีบอกเป็นเปอร์เซ็นต์เลยครับ ถ้าไหนที่มันขึ้นเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็จะมีบอกเป็นเปอร์เซ็นต์นะ อันนี้จะเป็นขึ้นแบบเป็นตัวเลขนะครับ ก็คือ ยี่สิบห้า เหมือนกันครับ จะไปสุดอยู่ที่อันสุดท้ายเลยก็จะมี skill cooldown แล้วก็มี crit damage แล้วก็มี เอ ซี ซี ด้วย ใครที่มี monster สาย Assassin อย่างเงี้ยครับ ก็อัพ crit damage ไป ใครอยากลด skill cooldown ก็เป็นพวกเวทอะไรพวกนี้ครับ เป็น support เนี่ยลด skill cooldown ได้ก็ดีครับ เพราะว่า skill cooldown ของเวทกับ support เนี่ยใช้เวลานานมากเลยนะ ในการ cooldown แต่ละรอบนึงนะครับ อาจจะใช้เวลาแบบสักพักหนึ่งเลย ถ้าเกิดว่าเราอยากจะได้ตัว heal heal เลือดเยอะๆอย่างเงี้ย อย่างการูด้าอย่างเงี้ย ก็แนะนำอัพ skill ตรงนี้ไปด้วยนะครับ มันจะได้เร่งเวลาให้เราเนี่ยสามารถ heal ได้มากขึ้น ต่อมาในส่วนของฝั่ง def กันบ้าง อันนี้คือเป็นการป้องกันของ monster แล้วนะครับผม ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยที่อยากจะเล่น monster สายแท้งสองตัวขึ้นไปนะ ก็แนะนำว่าให้มาอัพตรงนี้ด้วยนะครับ มันจะมีในส่วนของการเพิ่มการป้องกันมากขึ้น ถ้าจะให้ผมแนะนำเนี่ยก็คืออัพตั้งแต่เส้น def ตรงนี้เลยนะ เพิ่ม เอช พี นะครับ เพราะ monster ส่วนใหญ่เนี่ย monster สายแท้งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะหนักไปทางในเรื่องของเลือดมากกว่านะครับ ยิ่งถ้าเกิดว่าเรามีค่าป้องกันที่เยอะ แล้วก็ได้เลือดที่เยอะเป็นเปอร์เซ็นต์ด้วยเนี่ย ผมว่าโคตรโอเคเลยนะสำหรับ monster สายนี้นะครับ หรือจะเป็น damage taken ก็ได้นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่คุณผู้ชมเหมือนกัน มันสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามสไตล์ของเราอะนะ หรือถ้าเกิดว่าอยากจะอัพให้สุดหมดเลยก็ต้องไปถึงเวล เก้าสิบ กว่านู่นนะครับ ซึ่งเอาจริงแล้วมันนาน ถ้าเป็นไปได้เนี่ยก็อัพตามเส้นที่ผมบอกไปก่อนนะ เลือกใช้งานไปก่อนนะครับ ทีนี้หลังจากเสร็จตรงนั้นไปปุ๊บเนี่ยรายละเอียดเนี่ยน่าจะเข้าใจกันแล้วนะครับ เรามาดูในส่วนของของรางวัลกันบ้าง ของรางวัลต่างๆ ก็จะมีเนี่ยครับพวกแบบอ่าหินตีบวกบ้างนะครับ skill หนังสือบ้าง แล้วก็มีพวกแบบ scroll ไว้สุ่มกาชาบ้างนะครับเนี่ยหินตีบงตีบวกเพียบเลยนะ แล้วก็มีในส่วนของ Blade of Light ด้วยนะครับ จนไปถึงนู่นเลย อัดไปเยอะๆ จนเวลนู่นนะครับ เจ็ดสิบห้า นู่นแหละ ไปถึง เจ็ดสิบห้า แล้วเนี่ย มันจะมีของรางวัลที่ดีขึ้นก็คือเราจะได้สัตว์ขี่มาหนึ่งตัวนะครับ มันจะเพิ่ม move speed ให้เราด้วย เวลาเราไปฟาร์มพวก quest ซ้ำๆอย่างเงี้ย จะได้ลงตรงนี้ไปได้ไวขึ้นนะครับ แล้วไอ้พวกนี้เนี่ยมันหาอัพได้จากไหนใช่ไหมครับ ถึงจะอัพเลเวลขึ้นไปสูงๆได้เนี่ย ไอ้ หกพัน กว่าเนี่ยหายังไง หนึ่งเลยคือในเรื่องของเหรียญตา Account ตรงนี้นะครับ เราสามารถหาได้อยู่ สาม วิธีเลย อย่างต่ำนะ วิธีแรกเนี่ยก็คือการ shop เนี่ยแหละครับ การที่เราเนี่ยไปซื้อของตามร้านค้าทั่วไปนะ เป็นสายเติมโคตรเทพเลย ซื้อแบบประมาณ สองพันสองร้อย Account อะไรพวกนี้ครับเนี่ย มันมีทุกแพ็คนะ ขึ้นอยู่กับตามราคานะครับ แพ็คมันก็จะเพิ่มมาขึ้นเรื่อยๆ แต่เกิดว่าเราเนี่ยเป็นคนที่งบเยอะอยู่แล้ว เติมแบบไม่อั้นเนี่ย ก็อาจจะมี Account ตรงนี้หนักแน่นเลยนะครับ แต่คุณผู้ชมต้องดูด้วยแล้วเอามาอัพด้วยนะครับ Account เนี่ยมันมี limit อยู่นะ แต่เกิดว่ามันตันแล้วเนี่ยจะเสียดายเปล่านะครับ แนะนำว่าให้เอาไปอัพก่อนแล้วค่อยมาซื้อก็ได้ วิธีต่อมาวิธีที่สองวิธีที่สองเนี่ยอันนี้ง่ายมากเลยนะครับ ให้เราเนี่ยนั่งอัพเลเวล monster ให้เยอะๆเลยนะ monster ตัวไหนที่มันยังศูนย์อยู่นะครับ ก็อัพไปให้เต็มเลย อย่างเช่นผมอัพอันเนี้ยได้ สามสิบสี่ ใช่ไหมผมอัพเลเวลวากาบอลไปก่อน แล้วมันก็จะมีเรื่องของ Account เพิ่มขึ้นให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมกลับมาดู Account ต่อ นี่เห็นไหมครับ Account ของผมเนี่ยเพิ่มขึ้นมาแล้วจาก สามร้อย ตอนนั้น สองร้อย กว่า ตอนนี้ขึ้นมาเป็น สามร้อย แล้วครับ ถือว่าเยอะพอสมควรเลยนะ มันก็จะลดไปด้วยเนี่ย เห็นไหมจากเมื่อกี้ หกพัน ก็จะเหลือ ห้าพัน แล้ว ถ้าเกิดว่าผมอัพเต็มถึง ห้าพัน เนี่ย ก็สามารถปลดเลเวลต่อไปได้ อันนี้เนี่ยคือต้องอัพให้เยอะกว่านี้นะครับ อันนี้คือผม test ให้ดูนะว่าอัพเลเวลของ monster เยอะๆเนี่ยก็สามารถช่วยให้เร่งเวลตรงนี้ได้ ใครที่แบบว่าเก็บ monster ไว้เยอะแล้วไม่ได้อัพเลยนะครับเนี่ยพยายามอัพด้วยนะพวกสามดาวสี่ดาวอัพไปให้หมดเลยครับ เอาที่เราไหวนะ ถ้าเกิดว่าเลเวลของเราเนี่ยมันเต็มไปหมดทุกตัวแล้วตัวที่เราจะปั้นเนี่ยก็แนะนำว่าให้มาอัพตรงนี้ด้วย แต่ถ้าเกิดว่ายังไม่เต็มอย่าเพิ่งทำนะครับ จะเสียเวลามากๆเลยนะ ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยไม่โอเคสำหรับสองแบบที่ผมแนะนำนะครับ สามารถทำอะไรต่อไปได้บ้างใช่ไหมก็มาดูในส่วนของตรงนี้เลยครับ เราเนี่ยสามารถสร้างตัวละครได้ทั้งหมดเนี่ยสามตัวนะในหนึ่ง ไอ ดี นะครับ เราสามารถสร้างได้แบบนี้เลย ก็ถ้าเกิดว่าเราเล่นตรงนี้ไปเนี่ยถึงเลเวลเท่าไหร่แล้ว เราก็มานั่งเล่นตัวซ้ำต่อนะครับ ก็คือสร้างตัวรองไว้นั่นแหละ สาม ตัวเนี้ยคือต้องเลเวลหกสิบหมดเลยนะ มันก็จะบวกค่า เอ็กซ์ พี แล้วก็เลเวลของมันเนี่ยให้เยอะขึ้นด้วย ถ้าเกิดใครที่แบบว่าว่างๆนะครับ ไม่รู้จะทำอะไรแล้วเนี่ย ก็มาเล่นพวกออเบียคีน่าต่อก็ได้นะสำหรับคนที่เล่นคีปไปแล้วนะครับ แต่แนะนำว่า หกสิบ หมดทุกตัวเลยก็ดีนะครับ มันจะได้บวกค่า เอ็กซ์ พี ตามเลเวลของเราไปด้วยอ่ะ ยิ่งเราเลเวลบวกเยอะเท่าไหร่ก็ยิ่งได้ค่า Account เยอะเท่านั้นนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าผมเนี่ยมีข้อมูลที่ผิดพลาดตรงไหนผมต้องขออภัยด้วยนะสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ